อ้าว
สวัสดีครับหมอนข้าง Channel พบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะถ่ายรถขายกล้วยครับ เปลี่ยนรถไปที่ระยองครับ
ไปที่ระยอง
ใช่ครับผม อันนี้มีกล้วยหลายไซส์นะครับ พอดีน้องที่ระยองเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกล้วยตากทอดครับ
อ๋อเป็นของฝากใช่ไหม
เป็นของฝากก็ได้ครับ แล้วก็ขายที่ร้านประจำแถวไหนนะครับ น้องคม
แถวบ่อวินครับ
บ่อวินครับผม
บอกเป็นโอท็อปใช่ไหมครับ
เป็นร้านรถขายกล้วยทอดนี่แหละครับ
เป็นร้านเลยครับเป็นร้านกล้วย
แต่ไฮไล
อ๋อ
ทอดแต่ว่าใช้เป็นกล้วยตาก
ท์จะเป็นกล้วยตากทอด
อือหืออือหือ
ครับเอากล้วยไปตากแล้วก็ทอดครับ
ครับนี่เดิ
มีให้ชิมนะครับพี่
นทางมาจากนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ระยอง
ใช่ครับ
อือหือ
เดี๋ยวนะ
แสดงว่ากล้วยของเรามีชื่อเสียงไป ไกลมากเลยเนี่ย
พี่งูมาทางนี้ก่อนครับ
อ๋อ
พี่งูมาทางนี้แป๊บนึงครับ
เอางอมาทางนี้ใช่ไหม
คือน้องเอากล้วยตากทอดมาฝากครับ
อ๋อมีผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับพี่หยิบได้เลยครับปลอดเชื้อครับ
หืม
ปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อนะ
พี่หยิบ test ได้เลยครับ
อ้าวเดี๋ยว test เดี๋ยว test นะ
ครับผม พาสด้วยก่อนก็ได้ครับไหนครับ
ข้างวัดห้วยปากครับ
ไม้ด้วยที่เนี่ย
นี่นี่ครับนี่ครับ
ไอซิกากล้วยทอดครับข้างวัด
ข้างวัดอะไรนะ
ข้างวัดห้วยปากครับผม
ห้วยปราบ
ข้างวัดห้วยปราบเอาโอเค
บ่อวินใช่ไหมครับ
ครับระหว่างรอยต่อบ่อวินกับระยองชายแดน
เขตบ่อวิน
รอยต่อบ่อวิน
เป็นรอยต่อระหว่างบ่อวินกับระยองครับ วัดห้วยปราบครับ
นี่นะเอามา
เป็นร้านไอซิกากล้วยทอดครับกล้วยตากทอด
พ่อค้าอุตส่าห์มาฝาก จากร้านเลยครับเนี่ยสดจากร้านเลยนะ
มา
เอาชิมชิมชิม ชิมดูหน่อยได้ชิม
ทอดด้วยน้ำมันงูเหลือม
ชิม ฮะ เป็นตะย่านฮะทอดด้วยน้ำมันงูเหลือม
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กล้วยตากทอดนะครับ
อ๋อ เป็นไงบ้าง
มันหนึบๆอะครับ
มันผมว่ามันจะเหี่ยวครับ
กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มใช่ครับใช่
หวาน ไหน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  ชิมแล้วอดใจไม่อยู่
นะครับ
กว่าจะมาถึงผมว่ามันจะเหี่ยวแล้วล่ะ
จะหิวแล้วใช่ไหม
มันก็เป็นรสชาติหนึ่งนะครับ
เอาได้ลองดู อืม
ไม่ไหวปะ
ฮะ
อืม
เนี่ยก่อน
หวานมัน
อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หวานมันครับ อืม อืม หวานมันหวานมัน ได้อยู่ได้อยู่
อร่อยครับ
ที่ยังดิบเดือนสุกยัง เพราะมันกันมา
อืม
มันหาแล้ว
หวานมัน กล้วยตาก กล้วยทอด
อาจจะเอาเขียวๆให้
โอ้อร่อยอยู่นะเนี่ย สุดยอดเลย ยกทั้งเครือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ให้น้องขายผมเลย
โอ้นี่เขาเอ่นว่ากล้วยสุกคาเครือ
สุดท้ายเครือ
สุกคาเครือ
ทำไม่รีบนะครับ เอาใบรองกันกระแทก
ยกตัวนี้โชว์หน่อย ตัวยาวเนี่ย
นะฮะสักครู่ครับ
ตัวยาว
ไม่เอาผมเดียว กล้วยมันใหญ่โพด
ย กจนเอวเดี้ยง
ยกขึ้นเสียเปรียบ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับเครือนี้ครับ นี่
อันนี้มันเพิ่งบ่อข้าว เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เอวเดี้ยงเลยเอวเดี้ยงเลย อันนี้ส่งไปที่
บ่อวิน
บ่อวิน บ่อวินผมก็เคยไปขายของนะ
เนี่ยเขา
3-4 ปีที่แล้ว
ต้องปิดกระบะก่อนงั้นจะปิดบ่ได้ก็ต้องปิดไทยก่อนบ่
ส่งไปที่บ่อวินครับ ชื่อร้านอะไรนะร้านกล้วยทอดเนี่ย
ไอซิกา
ไอซีกากล้วยตากทอดครับ
ไอซีกากล้วยตากทอดใคร
ข้างวัด
ข้างวัด
ห้วยปราบ
ห้วยปราบใครผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับ
ขายทุกวันครับทุกวัน
เมื่อก่อนทำซาลาเปาเป็น ซาลาเปาไอซีกา
ตอนนี้เป็นกล้วยตากแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้เรา ย้ายมาเป็นใช้ผลิตใช้วัตถุดิบในเมืองไทย เป็นอาหารไทย
กล้ วยต้องเป็นกล้วย กาญจนบุรีนะครับรสชาติจะหวาน นุ่ม
โอเคจบคลิปไปหน่อย
ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอแล้วก็ส่งกล้วยไปที่จังหวัดระยองนะครับแต่ว่ากล้วยเราเนี่ยที่ลูกค้ามาเอาที่นี่เพราะว่ากล้วยมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับ ติดตามพวกเราได้ที่หมอนข้าง Channel นะครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เรื่องกล้วยนะครับก็สอบถามมาที่เจ้าของเพจหมอนข้าง Channel ครับผมสวัสดีครับ